โอ้รถไฟฟ้าวิ่งเร็วมากเลยนะครับ โอ้ไปแล้วท่านผู้ชม วิ่งมาอีกสายนี้นะครับ สายนี้วิ่งไม่เร็วนะครับ โอ้ข้างบนก็มาอีกแล้วนะครับ ครับวิ่งกันยกใหญ่เลยนะครับ โอ้โห รถไฟฟ้าวิ่งมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหครับเต้น รถไฟฟ้าก็วิ่งกันใหญ่เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่าน ที่มารับชมคลิปเขยภูไท มื้อนี้เขยภูไทพามาเที่ยว เอ็ม บี เค ท่านผู้ชมโอ้รถไฟฟ้าวิ่งมาเลยท่านผู้ชม นี่คือรถไฟฟ้าอยู่ เอ็ม บี เค นะครับ วิ่งเร็วมากเลยนะครับ มื้อนี้ก็เขยภูไทมาก็เป็นวันศุกร์นะครับ พามาเที่ยวชม เอ็ม บี เค ก็ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ ไม่ต้องว่าระยะห่างรับชมกันเลยท่านผู้ชม ช่วงเวลาทุ่มกว่าเนี่ยคนก็ยังเดินกัน นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทันสมัยมากเลยนะครับ นี่ครับ เอ็ม บี เค นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับแยกปทุมวันนะครับ เอ็ม บี เค นี่ก็ทันสมัยมากเลยนะครับคนมาเที่ยวกันใครๆก็ต้องการมาเที่ยวตรงนี้นะครับ คนต่างชาตินะครับคนญี่ปุ่นแล้วก็คนอินเดียนะครับ มาเดินพามาเดินนะครับ บางคนก็พาลูกๆมาเที่ยวนะครับ นะครับ สะพานตรงนี้ก็สูงมากนะครับ ก็ทำเป็นสกายวอล์กนะครับให้คนมาเที่ยว ตรงนี้ก็สวยงามมากอีกเป็นที่หนึ่งนะครับ ครับบางคนก็มาถ่ายรูปกันนะครับ ฝรั่งต่างชาติเขาก็เดินมาเที่ยวมาช้อปช้อปปิ้งนะครับนี่ ครับ โอ้รถไฟฟ้าวิ่งเร็วมากเลยนะครับ โอ้ไปแล้วท่านผู้ชม วิ่งเร็วมากจริงๆแล้วก็มาอีกนะครับ วิ่งมาอีกสายนี้นะครับ สายนี้วิ่งไม่เร็วนะครับ ก็ห่างกันไม่เยอะนะครับ จากรถไฟฟ้าครับ ชั้นที่สองนะครับ ห่างนิดเดียวนะครับ โอ้ข้างบนก็มาอีกแล้วนะครับ ครับวิ่งกันยกใหญ่เลยนะครับ โอ้โห วิ่งกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ เอ็ม บี เค นะครับทางแยกนะครับ รถไฟฟ้าตรงนี้ก็มีสี่เส้นเลยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม ไปกลับ ไปกลับสี่เส้นเลยนะครับ นะครับ โอ้คนมาถ่ายรูปกันก็เยอะมากเลยนะครับ ยู เอ็ม บี เค นะครับ ขึ้นชื่อเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทันสมัยมากๆเลยนะครับ โอ้ รถไฟฟ้าวิ่งมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โห บอกได้เลยว่าสุดยอดมากเลยนะครับ วิ่งกันยกใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ คนญี่ปุ่นเขามาถ่ายรูปกันตรงนี้เลยนะครับ จะเห็นไกลๆหน่อยนะครับเป็นสาวๆนะครับ สาวๆสวยๆนะครับ มาเต้นกันด้วยนะครับ โอ้ ดูดูดู พระเจ้าทำอะไรกันนะครับ โอ้ รถไฟฟ้าก็วิ่งเร็วมากเลยชั้นนี้นะครับ แยกปทุมวัน เอ็ม บี เค นะครับ คนญี่ปุ่นเขาเต้นกันยังไงครับ นี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ คนก็เยอะมากนะครับ นะครับเต้นกันอีกแล้วนะครับ มาดูสาวญี่ปุ่นนะครับเต้น รถไฟฟ้าก็วิ่งกันใหญ่เลยนะครับ โอ้อยู่ เอ็ม บี เค นี่เด่นมากคือรถไฟฟ้าวิ่งนะครับ โอ้ข้างบนก็วิ่งมาอีกแล้วนะครับ โอ้วิ่งบ่อยมากเลยนะครับ รถไฟฟ้าประเทศไทยนะครับ กลางอากาศนะครับ โอ้ ดูดูผู้สาวเต้นนะครับ โอ้ พระเจ้าทำยังไงกันนะครับ ใครๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ มาดูสาวเต้นนะครับ โอ้รถไฟฟ้าวิ่งเยอะมากเลยนะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนจะเที่ยวกันเยอะมากเลยนะครับ เอ็ม บี เค แล้วก็สยามสแควร์สยามพารากอนนะครับสยามเซ็นเตอร์นะครับ นะครับตรงนี้เป็น เอ็ม บี เค นะครับ ครับรถไฟฟ้าวิ่งมาอีกแล้วนะครับนี่ครับ วิ่งกันบ่อยมากเลยนะครับรถไฟฟ้า ผู้คนก็เดินไปเดินมานะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทันสมัยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ทันสมัยมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ดูผู้สาวน่าจะเป็นทำคลิปสดนะครับ คลิปสดคลิปเรียวนะครับ โอ้ สาวก็เต้นกันยกใหญ่เลยนะครับ รถไฟฟ้าก็วิ่งมาอีกแล้วนะครับ ห่างกันนิดเดียวนะครับจาก จากทางด่วนรถไฟฟ้านะครับข้างบนนะครับ โอ้ บอกได้เลยว่าหวาดเสียวมากเลยตรงนี้นะครับ เป็นทางแยกนะครับ สถานที่แห่งนี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับ เอ็ม บี เค แยกปทุมวันนะครับ ต้องมาเที่ยวไทยนะครับ อยู่แยกปทุมวันนี่ครับ กรุงเทพมหานครนะครับนี่คือประเทศไทยนะครับ ต้องมีที่นี่ที่เดียวนะครับคนเยอะมากเลย นะครับเดินกันยกใหญ่เลยนะครับ จัดได้สวยงามมากเลยนะครับสถานที่ท่องเที่ยว ติดต่อกันใกล้กันมากเลยนะครับ ไฟฟ้านี่ก็วิ่งบ่อยมากเลยนะครับรถไฟฟ้าประเทศไทยนะครับ นี่ครับวิ่งกัน โอ้ยาวมากเลยตู้นี้นะครับรถไฟฟ้านะครับ นะครับ ข้างบนก็มาอีกแล้วนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าวิ่งบ่อยมากๆเลยนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ วิ่งปรับกลับไปกลับมานะครับ ไม่ถึงสิบนาที นี่ครับ โอ้โห คนก็เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยคนเดินกันเยอะมากเลย ถ้าอยากดูต้องมาดูที่ประเทศไทยนะครับ ตรงนี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับไม่เหมือนใครเลยนะครับ